พี่น้องว่าเป็นหยังนี่ครับ พี่น้อง
บักแข้ง
ฮะ
บักแข้ง
บักแข้งบ่ได้ใส่อีก พี่น้องว่าเป็นหยังนี่ บ้านผมเอิ้นว่าบักค้อนี่ อันภาษากลางหมู่ว่าเอิ้นหยัง ซดน้ำมันก่อน โอ้ ของแซ่บอีสานกับปานนี้ล่ะเว้ย มาพี่น้องกินนำกัน
เอ้ากลืนเลยบ่
ไว้กินโลดแหล้ว
เอามันกลืนบ่ได้ มันเป็นเม็ด
กินแต่น้อยเท่านี้ข่อยก็กลืนเป็นหยัง
อุ้ย กลืนเลยบ่
อืม
อืม
เอ้ย มันสิบ่ไปขายของเด้อ สินั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำ อืม
อุ้ยเพิ่นนี่คือกลืนลืดลืดลืดลงเลยวะ
ของแซ่บ ของแซ่บ ส่วนมันส่วนน้อยมันน้อยโพดส่วนใหญ่จ้ะ พี่น้องเอิ้นหยัง
มันหวานบ่หนุ่ย
อืม
มันหวานอยู่บ่
เอามาซิมเบิ่งก่อน
บ่ กินคือจั่งบ่ส้มนี่
เก็บอาการเด้อ
เก็บเฮ็ดหยัง คันซั้นพี่น้องเขาก็บ่รู้นำแหล้วว่าส้มหรือบ่ส้ม
บ่บ่ต้องเก็บบ่ บ่ต้องเก็บอาการเนาะ
อันนี้เวอร์ อันนี้เขาเอิ้นเวอร์
อีหลี เจ้ากินได้ล่ะคันบ่แม่นความข่อยน่ะ อืม เอ้ย เอาจริงเจ้าบ่แม่นความข่อยที่มึงติล่ะ โดดกินเทื่อแซ่บ อืม
โอ๊ยกินแบบนั้นไผๆก็กินได้หรอกเว้ย
หือ
กินลงไปแล้วกลืนลืดกลืนลืดลงโลด
มึงกินไปไหม กินอยู่บ่ เออแซ่บ คนอีสานรู้ดี ลึดแบบนี้ มันเป็นจั่งใด
เป็นจั่งใด
ของนางบ่ต้องบ่ถึงหูตัน
<chuckles>